สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังโรงพยาบาลเขลางค์นครรามขอนำเสนอสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ขอเสนอเรื่องเด็กกับแอลกอฮอล์ค่ะ การได้รับแอลกอฮอล์โดยการดื่มกินของเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็ก ๆ หากเป็นเมทิลแอลกอฮอล์หรือที่เรียกว่าแอลกอฮอล์จุดไฟ หากกินเข้าไปมากๆ ไม่ตายก็ตาบอดนะคะ แต่ถ้าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ที่กินได้ จะมีสักกี่คนที่ทราบว่ามันมีอันตรายสำหรับเด็กขนาดไหน เอทิลแอลกอฮอล์มีอยู่ในเครื่องดื่มมึนเมาต่างๆ ยาบางชนิด น้ำยาบ้วนปากและน้ำหอมหรือโคโลนเป็นต้น หากเด็กได้รับแอลกอฮอล์จากสิ่งเหล่านี้นะคะ อาจทำให้เกิดผลเสียต่อการพัฒนาสมองของเด็ก ทำให้เด็กไม่ฉลาดเท่าที่ควร การทำงานของตับเสียไป ไม่มีภูมิต้านทาน หรืออาจติดเหล้าได้ในภายหลัง และถ้าปริมาณของแอลกอฮอล์สูงเกินกำหนด อาจทำให้เด็กสิ้นสติถึงเสียชีวิตไปได้ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็ก ๆ ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากนะคะ ไม่ควรซื้อยารับประทานเอง เพราะยาบางอย่างอาจมีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์เพื่อเป็นการละลายแต่งรสแต่งกลิ่น คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันค่ะ รายการสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพ จะกลับมาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับท่านใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ หากท่านผู้ฟังต้องการสาระน่ารู้ตอนใด ติดต่อขอรับได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์ชั้น1โรงพยาบาลเขลางค์นครราม โทร 054225100 และ 054352422 ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเขลางค์นครราม จังหวัดลำปาง อุบัติเหตุฉุกเฉินเรียกรถพยาบาลโทร 054325432 สวัสดีค่ะ